เมื่อเช้าเขาขี้หรือยัง
ค่ะตอนนี้นะคะคุณหมอคุณหมอก็มา หาน้องช้างแล้วนะก็เลย บอกคุณหมอเลยนะ บอกคุณหมอจัดยานะคะให้พี่แสนคูณ แล้วก็ทำการล็อกคอมัดไมโครชิปนะคะ นี่ เด็กเอ่อลูกชายเรานักเลงเกินไป นะนักเลงโคตรนะ
ไม่ใช่นักเลงธรรมดานะนักเลงเกินไป
นักเลงเกินไปนะ เอฟ ซี นะก็ขอ
เนี่ย มา
ขอสอบถามคุณหมอไปเรียบร้อยแล้วนะคะว่า น้องแสนคูณเป็นบ่อยอย่างเงี้ย นะคะอันตรายไหมหรือว่ายังไงคุณหมอก็บอกว่า มันไม่อันตรายนะแต่ว่าจะส่งผลเสียถึงร่างกายน้องพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็เหนื่อยง่ายทำงานก็เหมือนคล้ายๆว่า บ่สู่แม้ถ้าว่าเป็นคนใน เอฟ ซี คือจะบ่สู่งานเมื่อย นะฮะเจ็บบอดออดแอดนะคะแล้วก็
กินเกลือแร่บ่อยๆเลย
หมอก็บอกว่าให้กินเกลือแร่บ่อยๆทำงานทุกวันอย่างเงี้ยก็กินเกลือแร่ทุกวันเลยเช้าเย็นเลยใช่ไหม นะคะแล้วก็
เช้าเที่ยงเย็นเช้าเที่ยงเย็นไปเลย
แต่ทีนี้คือผลการที่น้องกินดินบ่อยๆนะคะคุณหมอบอกว่าน้องอาจจะมีพยาธิ ในร่างกายเยอะนะคะเพราะว่า เราก็ไม่รู้เนาะแต่ละวันเขาไปกินมาอะไรมาบ้างส่วนมากถ้าไปร้านชายก็มีอ้อยมีแตงเนาะอยู่บ้านก็มีหญ้านะคะมีอ้อยนะคะ
เพราะพยาธิจะมากับวัชพืช
โอ้น่าจะใช่แหละเนาะก็ นะคุณหมอก็ทำการจัดยานะ ให้เรียบร้อยแล้ว นะ เดี๋ยวเขาก็เอามาให้นะคะตอนนี้ เอฟ ซี เดี๋ยวคุณหมอเอามาให้นะตอนนี้เรา คุณหมอบอกว่าพยายามกินเกลือแร่เรื่อยๆทุกวันนะคะแล้วก็หลังจากที่น้องถ่ายท้องเสร็จให้น้องกินยาพยาธิเลย นะคะ ให้น้องกินยาพยาธิเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะก็ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะเดี๋ยวเรารอดูยาจากคุณหมอต่อนะคะ ตอนนี้ก็ได้นำอะไรนั่นนั่นบอก เอฟ ซี ก่อน เอาเกลือแร่กับ
เกลือแร่เพื่อสุขภาพ
เกลือแร่กับวิตามินซีนะคะ
นี่ครับเอฟ ซี เอฟ ซี นี่ดูโอ้โหอันนี้ชอบกินเกลือแร่มากเลย
เอาฝั่งไหนฝั่งนี้หมอ โอ้ยกรอกเกลือแร่แล้วนะคะตอนนี้ อู้ ยาวยัง
ลงไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ลุก
แสนคุณก็กินยาง่ายมากเลย นะ
เรียบร้อยคุณหมอบอกว่า
คุณหมอก็เลยให้กินวิตามินซีต้านไว้
คุณหมอบอกว่าให้กินบ่อยๆ
นะกินบ่อยๆเขาจะได้ร่างกายแข็งแรง นะคะคุณหมอว่าพยายามดูแลน้องดีๆแล้วก็สังเกต น้องด้วยเดี๋ยวเวลาเนื้อปี
หน้าที่เนี่ยหน้าบวมไม่ใช่ปีนะคือเราอ้วน
<laughs> นะคะแล้วก็แต่เราก็อย่านิ่งนอนใจไม่ได้นะคะ
ใช่ไม่เรารู้อยู่ว่า อ้วนอ้วน
คุณหมอก็เสี่ยงเหมือนกันก็บอกโอ้ยดูดูดูอยากกินอีก โอ้โหอยากกินอีก
คุณน่าจะใส่เทียซอนเรากินบ่อยๆเนาะ
ไม่คุณก็เมื่อเช้าเรายังไม่ได้กินไง
เดี๋ยวไป ตามทางอีก
ใช่นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ นะ อาการของแสนคูณ <laughs> ไม่รู้ว่าอันนี้จะเป็นยังไงนะฮะ กลับบ้านน่าจะโอเคอยู่
เรื่องร้อน
น่าจะไปเป็นที่บ้านนะลูกเนาะทำไมมากินดินที่นี่
กลับบ้านไป
แต่ก็อาการก็ไม่น่าเป็นห่วงนะคุณหมอบอกว่า กินดินกันเล่นบ่อยๆแล้วก็แล้วกัน
โอเค
นะคะ โอเคนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ครับ
ถึงแสนคูณจะเร็วแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องแพ้สิบล้อ
<laughs> พอสิบล้อแรงมาก
ใช่
<laughs> นะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายพี่คุณบ๊ายบายก่อน
bye bye แล้วลูกบนสูง bye bye
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊าย บาย
bye bye ดิควักมือ bye bye
บ๊ายบาย ก่อน
bye bye ก่อน bye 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 อยากจุบกล้อง
บ๊ายบาย <laughs> เอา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 
เอ๊ะหมดแล้ว
<laughs>